สวัสดีค่ะ ชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันทุกคนทุกท่านนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นการทำนายดวงความรักให้กับชาวธาตุดินนะคะสำหรับสถานะรักสามเศร้าเราสามคนนะคะ โดยที่แน่นอนว่าเป็น random เป็นการสุ่มไม่สามารถตรงได้กับทุกคน โดยเฉพาะคลิปละเอียดอ่อนแบบนี้นะคะ ไม่อยากให้เอาไปซีเรียสนะคะ อยากให้แบบดูเป็นน้ำจิ้มเป็น guideline ก็พอแล้วก็ค่อยไปดูดวงส่วนตัวเอาถ้าอยากจะดูเพิ่มเติมนะคะ โดยที่เป็น random มาเนาะเป็นการสุ่มนะคะแล้วเราจะรู้ได้ยังไงใช่ไหมว่ามัน random มันสุ่มแล้วมันจะตรงกับเราหรือเปล่านะคะออมขออนุญาตไปเริ่มนะคะ จากลัคนาราศีที่อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องนะคะ ระหว่างคุณกับเขานะคะ ตอนนี้คือโดดเด่นมากๆเลยนะคะคือชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูกับชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ โดดเด่นมากนะไฟเมษสิงห์ธนูลมเมถุนตุลกุม ชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันนะคะ แล้วก็มีชาววันพฤหัสนะคะ ธนูมีนนะคะ ที่โดดเด่นขึ้นมาตรงนี้ด้วยนะ นะคะ ความสัมพันธ์นี้ออมมองเห็นนะคะ จะเป็นเคสรักทางไกล หรือไม่งั้นก็ห่างกันแล้วนะคะสำหรับเคสที่แบบดูห่างๆกันแล้วนะ set zero แล้วดูห่างๆกันแล้วออมว่าคุณยังปั่นป่วนใจกันอยู่เลยนะคะยังปั่นป่วนใจยังสับสนใจ แต่ก็อยาก move on นะคะในบางเคสเนี่ยพยายาม move on แล้วแต่ว่ามันก็มีเหตุให้ต้องแบบบางทีมาทะเลาะอะไรกันอีกก็เป็นไปได้เช่นกันนะคะ ส่วนเคสที่แบบเป็นรัก เรียกนะรักทางไกลใช่ไหมอะถ้าเป็นเคสรักทางไกลออกแนวความสัมพันธ์3วันดี4วันไข้นะออกแนวเหมือนบางทีก็ ชิลๆสบายใจนะคะแต่ว่าอีก 2-3 วันมาเอาอีกละตีกันทะเลาะกันอีกแล้วอะไรอย่างนี้ก็ได้นะแต่ว่ามันมีใจในการที่จะไปต่อให้แบบอยากสำเร็จนะอยากให้ความสัมพันธ์นี้มันสำเร็จได้นะคะแล้วเป็นไปได้เหมือนกันเนาะ สมมุติในเคสที่คุณห่างกันนะไม่ว่าจะเป็นห่างด้วยมันห่างกันแล้วอ่ะหรือว่าระยะทางบางคนบางคู่นะคะก็ข้องเกี่ยวเรื่องอนาคตร่วมกันเช่นเรื่องงานเรื่องเรียนเรื่องอะไรต่างๆอาจจะเป็นม่ายมีลูกติดหรือว่ามีอะไรต้องรับผิดชอบร่วมกันหรือว่าทำอะไรร่วมกันก็เป็นไปได้นะคะเพราะฉะนั้นในเคสที่ไม่ว่าจะเป็นรักทางไกลหรือมีระยะห่างต่อกันแล้วนะคะอาจจะยังต้องยุ่งวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องที่ต้องแบกหามภาระซึ่งกันและกันอยู่ก็เป็นไปได้นะคะที่ยังต้องปฏิสัมพันธ์เนาะ นะคะก็ประมาณนี้นะคะเอาเป็นว่าถ้าตรง 60% ขึ้นไปนะคะพลังงานหลักตรงนี้นะถ้าตรง 60% ขึ้นไปไปต่อได้เลยนะคะแต่ถ้ามันครึ่งๆกลางๆมันไม่ค่อยใช่มันไม่ค่อยแม่นอาจจะยังไม่ใช่คลิปของคุณสามารถปัดทิ้งไปก็ได้หรือจะดูเล่นๆเพลินๆก็ได้เช่นกันนะคะก่อนจะไปฟังคำทำนายเพิ่มเติมนะคะอนุญาตประชาสัมพันธ์เทียนใครไม่อยากฟังโปรโมชั่นเลื่อนได้เลยมันจะมีแถบใช่ไหมเลื่อนไปปุ๊บข้ามไปกระโดดข้ามไปฟังคำทำนายได้นะคะ เดี๋ยววันที่ 5 กันยานะคะ จะมีการจุดเทียนพระราหูนะทุกคนนะ เราจะบูชาเทียนพระราหูกันในวันที่ 5 กันยา 2025 เพราะวันที่ 7 ถึง 8 กันยา 2025 จะเกิดปรากฏการณ์จันทคราสนะทุกคนนะ จันทคราสนะคะ หรือราหูอมจันทร์นั่นเอง ซึ่งจะส่งผลกระทบกับชะตาชีวิตของเราโดยตรงเลยนะคะ จึงต้องมีการจุดเทียนบูชาพระราหูเพื่อเสริมดวงนั่นเองนะ พุทธคุณนะคะ ใช้เสริมดวงชะตาเสริมโชคลาภและสะเดาะเคราะห์นะคะ แล้วพระราหูเนี่ยเป็นธาตุลมธาตุลมใช่ไหมพอเรากราบไหว้บูชานะคะ ผลดีนะคะ ก็เลยจะไปส่งนะต่อคนที่อะไรบ้าง คนทำมาค้าขายเนาะพ่อค้าแม่ค้างานออนไลน์ทุกชนิดนะคะ งานต่างชาติต่างภาษางานในวงการบันเทิงทุกชนิดนะรวมไปถึงธุรกิจสีเทาๆทั้งหลายด้วยนะคะ เป็นพุทธคุณสายขาว100%ไม่เทาไม่ดำไม่ต้องกังวลว่าจะมีอะไรไม่ดีมาเข้าตัวเราไม่ดีอย่างแน่นอนแต่ผลลัพธ์ขึ้นอยู่กับบุญของตัวคุณนะคะ ก็เลยผลลัพธ์จะไม่ได้เหมือนกันทุกคนนะคะ แล้วก็คนที่ได้เห็นผลแบบเปรี้ยงปร้างก็มีสามารถขอดูรีวิวหลังบ้านหลังไมค์ได้เลยนะคะ ก็ติดต่อกันมาเนาะเทียนพระราหูนะคะ 5 กันยา 2025 ต้องจองล่วงหน้าเท่านั้นนะคะ ก็รายละเอียดใต้คลิปนี้นะคะ สามารถกดดูได้เลยใต้คลิปนี้จะมีรายละเอียดต่างๆนะคะ โอเคเรามาเข้าเรื่องกันต่อเลยนะจ๊ะ ทีนี้เรามาดูกันหน่อยว่ารักสามเศร้าเราสามคนธาตุดินทิศทางแนวโน้มความสัมพันธ์จะเป็นยังไงบ้างนะ ออมมองเห็นมันจะยังมีความเครียดความทุกข์ใจอยู่ เนื่องจาก มันมีการขีดเส้นขีดกำแพง นะคะ ในบางเคสก็ขีดเส้นให้เป็นแค่เพื่อน ในบางเคสก็ขีดเส้นให้เป็นแค่คนรักเก่านะคะ แต่ว่าในบางเคสเนี่ยก็ขีดเส้นแบบเธอต้องเป็นหรือว่าต้องทำหรือว่า ความสัมพันธ์นี้มันต้องเป็นแบบอย่างที่ฉันต้องการ blah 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 เท่านั้นนะเอาแต่ใจอะไรเงี้ยก็เลยอาจจะทำให้ความสัมพันธ์เครียดๆอยู่ได้นะคะแต่ว่า Queen of Wands Queen of Pentacles เนี่ยมันหมายถึงก็อยู่อย่างนี้แหละ นะคะก็อยู่แบบไหนก็อยู่อย่างนั้นแหละเพราะว่ามันมีคน fix ตึงขีดเส้น ขีดกำแพงอะไรให้ความสัมพันธ์อยู่ นะคะแล้วก็อาจจะยังมีเรื่องราวเสียใจเสียความรู้สึกกันได้ แล้วก็ เป็นไปได้ว่าตามสืบตามส่องนะคะ เนาะอาจจะแบบเนี่ยตามสืบตามส่องคอยแบบจับผิด งานละเอียดเข้างานปราณีตเข้าอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นไปได้นะคะ สิ่งที่ออมเห็นคือยังไงยังไงซะพวกคุณจะยังผูกพันกัน อาจจะเขวี้ยงงูไม่พ้นคอ move on เป็นวงกลม หรือว่ายังไม่สามารถหลุดออกไปจาก เขาเรียกว่าบ่วงชะตาที่มีอ่ะเช่น ชะตากรรมมันยังต้องพัวพันกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยอาจจะยังทำให้ยังต้องหมุนวนป่วนเปลี่ยนป่วนเปลี่ยนกันอยู่แบบนี้ นะและการอยู่แบบนี้บางทีนอกจากการที่มัน move on เป็นวงกลมเนี่ยบางทีมันเป็นเรื่องการเงินการทองผลประโยชน์ที่ดึงเอาไว้ก็ได้นะคะ การเงินการทองการงานอะไรเงี้ยดึงไว้ก็เลยต้องอยู่อย่างเงี้ยอยู่แบบทุกใจหน่อยอะไรเงี้ยนะคะ เนาะ ส่วน ออมก็มองเห็นบางทีนะคะความสัมพันธ์นี้เรื่องทุกข์เรื่องเครียดมันเกิดจากการที่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งนั้นยังมีคนเก่าป้วนเปี้ยนเป็นไปได้เหมือนกันนะคะคนเก่าๆแฟนเก่าป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนก็เลยโอ้เซ็งเซ็งเสียใจนะคะแต่ก็ยังอยากจะอยู่ตรงนี้หรือว่าจำเป็นต้องอยู่เพราะผลประโยชน์นะคะ ทีนี้เคสที่เงียบห่าง มันจะมีเคสที่เขาห่างเนาะแบบ set zero แล้วก็เนี่ยเว้นระยะห่างกันแต่สับสนใจนะทิศทางแนวโน้มความสัมพันธ์ก็จะยังส่องฉ่ำเลยนะใช้คำนี้เนาะส่องกันฉ่ำนะคะจับผิดกันฉ่ำส่องกันฉ่ำ ในบางเคสก็มีการเสียดายด้วยนะไปส่องไปสืบไปรู้ไปเห็นเสียดายเสียใจเศร้าใจแต่ทำอะไรไม่ได้ได้แต่นิ่งสงวนท่าทีนะหรือส่องฉ่ำสืบฉ่ำนะคะแต่ไปเห็นรู้อะไรมาแล้วก็ไม่รู้ว่าเป็นข้อมูลที่รู้แล้วก็เสียใจอะไรอย่างนี้ก็ได้ไง นะเพราะฉะนั้นแล้วทิศทางแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเอามองว่ามันยังเป็นคำว่าก็มีความทุกข์ใจอยู่เนาะ นะคะยังมีความทุกข์ใจให้เห็นนะคะ ไม่ว่าจะในเคสที่ห่างแล้ว หรือในเคสที่ยังป้วนเปี้ยนนะคะมองเห็นยังเป็นความทุกข์ใจ นะคะแล้วก็ลืมกันยาก นะคะลืมกันยากรวมไปถึงยังจำเป็นต้องอยู่ด้วยเหตุผลบางประการนะคะ อ่ะทีนี้เรามาขยี้กันหน่อย รักสามเศร้าเราสามคนธาตุดินออมขอดูหน่อยซิว่าเขารักเขาชอบเขารู้สึกกับคุณแบบไหนเขารักเขาชอบคุณแบบไหนเขารักเขาชอบคุณแบบไหนค่ะ The Death นะคะพิจิกนะ The Sun วันอาทิตย์หรือราศีสิงห์นะคะ Hangman ชาวมีน เขารักเขาชอบคุณแบบไหน ออมว่าเขาบอกไม่ถูกเหมือนกันน่ะจากไพ่เนาะ บอกไม่ถูกเหมือนกัน ฉันก็ช่างตวงวัด ยังไงก็ไม่รู้บอกไม่ถูก เขารู้สึกกับคุณแบบไหน มีไพ่ชาวกุม เขารู้สึกกับคุณยังไงมีไพ่ชาวกันเมถุนวันพุธ เป็นความเสียดายหรือความอึดอัดใจ คืออาจจะแบบรู้สึกผิด อะไรบางอย่างเสียดายก็ได้เสียดายที่ข้อจำกัดมันเยอะนะคะ มันไม่เชิงเป็นความรู้สึกขนาดนั้นเนาะคือความเขารักเขาชอบคุณแบบไหนมันออกแนวมันมีความผิดหวังเสียใจ ข้อจำกัดเยอะติดคิดเยอะหรืออะไรอย่างเงี้ย เอาว่าเป็นน่าจะเป็นเรื่องของ passion หรือว่าความต้องการมากกว่าเนาะเป็น passion เป็นความต้องการแรงปรารถนา นะคะ หรือว่าเป็นความผูกพันที่มีนะคะ เป็นความผูกพันที่มี เขาอาจจะมองว่าคุณเป็นโอกาสดีๆที่เข้ามาในชีวิตแต่มันดันเป็นอะไรกันก็ไม่ได้อะไรอย่างนี้ก็ได้เนาะ เขารักคุณแบบไหน เขารักคุณแบบไหน มีไพ่กรกฎวันจันทร์ เป็นความผูกพันมากกว่า อาจจะแบบสมมุตินะพวกคุณเป็นสปอนเซอร์เป็นผู้ support สนับสนุน นะคะ มันเลยเป็นความผูกพันแบบ ลึกลับมันเป็นความรู้สึกลึกลับอะมันเหมือนแบบผูกพันแบบประหลาดๆนะคะมันเป็นหรือว่ามันเป็นป๋าดันเจ๊ดันมันเป็นผู้สนับสนุนแล้วก็รู้สึกผูกพันกันไปเอามองว่า มันคงเป็นความรู้สึกเจ็บที่เขา มองว่า มันไม่รู้จะรู้สึกยังไงดีใช้คำนี้แล้วกันเนาะมันอาจจะมีความเจ็บมันอาจจะมีความไม่ชอบใจความ toxic ที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขาไม่รู้จะรู้สึกยังไงดีรู้แค่ว่าบางทีก็เหงาๆเหมือนกันเนาะรู้แค่ว่ามันมีรอยร้าวมีระยะห่างนะคะรู้สึกผูกพันกับคุณอย่างแปลกประหลาดบอกไม่ถูกอะไรอย่างเงี้ย งั้นถามงี้ดีกว่า แล้วเขา แล้วเขารักเขาชอบคุณไหมเอางี้ก่อนแล้วกันนะเขารักเขาชอบธาตุดินไหมรักสามเศร้าเราสามคนเขารักเขาชอบธาตุดินไหม เขารักเขาชอบธาตุดินไหมมีไพ่พฤษภ มีไพ่ชาวกัน ออมมองว่าคุณเป็นความมั่นคงให้เขามากกว่าคือโอเคเขาพึงพอใจ นะคะเขาพึงพอใจที่มีคุณน่ะเป็น safe zone หรือเป็นความมั่นคงทางใจหรือเป็นความมั่นคงทางกระเป๋าสตางค์ก็ได้เนาะเช่นพวกคุณทำธุรกิจกิจการงานด้วยกันเรียนด้วยกันอะไรแล้วมันก็พัวพันอีลุงตุงนางนัวเนียกันไงในเชิงแบบ ก็ต้องเรียนด้วยกันก็ต้องทำงานด้วยกันทำธุรกิจกิจการด้วยกัน อะไรเงี้ยเป็นเจ๊ดันป่าดันอย่างที่อมพูดก็ได้เป็น safe zone เป็นที่ปรึกษาอะไรเงี้ยอมเลยมองว่าเขาน่าจะ ยังไงอะ แบบ มันไม่เชิงเป็นความรักเนาะมันเป็นความมั่นคงค่ะเป็นความผูกพัน นะคะทางความรู้สึกเป็นความมั่นคงอะไรเงี้ยนะเป็นความมั่นคงทางความรู้สึกเป็นความมั่นคงทางใจ เป็นความผูกพันที่มี นะคะคุณเป็นความสุขของเขาอ่ะได้ปรึกษาคุณ มีคุณเป็นความมั่นคงทางใจแล้วรู้สึกมีความสุขอะไรประมาณเนี้ย แล้วเขาจะเลือกดินไหมคะรักสามเศร้าเราสามคนเขาจะเลือกคุณไหมคะเขาจะเลือกคุณไหมมีไพ่ชาวสิงห์ เขาจะเลือกคุณไหมมีไพ่ชาวเมถุน ออมว่าเขาน่าจะอยากเลือกคุณอยู่นะ ในบางเคสเขาค่อนข้างมั่นใจว่าคุณเป็นเนื้อคู่นะชาวธาตุดินในบางเคสนะในบางเคสเขาค่อนข้างมั่นใจว่าคุณน่ะเป็นเนื้อคู่ นะคะแล้วถ้าเขามีตัวเลือกออมมองว่าคุณเป็นตัวเลือกที่ค่อนข้างดีนะ นะคะเพราะฉะนั้นต่อให้เขาจะมีตัวเลือก หรือไม่มีตัวเลือกออมมองว่าคุณคือทางเลือกที่ค่อนข้างดีเพราะฉะนั้นออมว่าเขาน่า จะเลือกคุณค่ะน่าจะเลือกคุณนะใช้คำนี้ก่อนว่าน่าจะเลือกคุณงั้นถามแล้วกันว่าแล้วเขาจะเลือกอีกคนหนึ่งไหมกรณีถ้าคุณรู้อยู่แล้วว่าเขามีคนอื่นด้วยนะคะแล้วโอกาสที่เขาจะไปเลือกคนอื่นล่ะมีไหมเขาจะเลือกคนอื่นไหม เขาจะเลือกคนอื่นไหม เขาจะเลือกคนอื่นไหม คนอื่นเป็นอะไรที่แบบ อาจจะยังไม่ถึงขั้นเลือกเพราะฉะนั้นออมว่าสำหรับคลิปเนี้ย มีโอกาสสูงที่เขาจะเลือกคุณนะคะแต่คนอื่นเนี่ยเหมือนมันต้องรออ่ะมันต้องรอนะคะมันต้องค่อยเป็นค่อยไปหรือ รอดูสถานการณ์นะคะคนอื่นก็ชอบอยู่นะอะไรอย่างนี้ก็ได้ไง นะคะถ้ามีโอกาสก็อยากเลือกนะแต่ว่าก็ยังไม่โดนขนาดนั้นเอาว่าให้ความสำเร็จมาอยู่ที่คุณนะคะเพราะฉะนั้นเป็นไปได้ว่าเขาจะเลือกคุณนะคะ โอเคงั้นถามแล้วกันว่า ถ้าอย่างนั้นในสถานการณ์นี้เนาะ เขาอยากจะเป็นอะไรกับคุณ เขาจะเลือกคุณใช่แล้วเขาจะเป็นอะไรกับคุณคะเขาอยากจะเป็นอะไรกับคุณเป็นเพื่อนเป็นแฟนเป็นอะไรเขาอยากเป็นอะไรกับดินเขาต้องการเป็นอะไรกับดินมีไพ่มังกรนะคะเขาต้องการที่จะเป็นอะไรกับดิน มีไพ่ชาววันอังคารพิจิกเมษ คือเขาจะเลือกคุณแต่ว่า อาจจะไม่จำเป็นต้องมีสถานะก็ได้ค่ะนะคะ เราไม่จำเป็นต้องมีสถานะกันก็ได้ อะไรอย่างเงี้ยเนาะ หรือถ้าไม่อย่างนั้นน่ะไอสถานะที่มันมีไม่ได้เนี่ยเพราะว่า หนึ่ง ฝั่งใดฝั่งหนึ่งไม่พร้อมที่จะเลือกไม่คุณก็เขาอะไม่พร้อมที่จะเลือกหรือไม่พร้อมจะมารักจริงจังยังไม่พร้อมที่จะมารักจริงจัง นะคะฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะ หรือความสัมพันธ์เนี้ยมันด้านแบบ มันไม่คุยกันแล้วอะมันจบกันแล้วมันไม่คุยกันแล้ว เขาก็เลยไม่สามารถที่จะบอกได้ไงว่า อยากเป็นอะไรกับคุณนะคะ อันนี้คงจะเป็นเคสที่คุณรู้เลยอะว่าเนาะมันก็จริงมันยังไม่พร้อมเลือกมันยังเลือกไม่ได้มันยังไม่พร้อมมารัก กันอะไรเงี้ยนะคะ ไม่คุยกันแล้วโน่นนั่นนี่ก็แน่นอนเขาก็ไม่สามารถที่จะ เป็นอะไรกับคุณได้นะคะแต่ว่าในเคสที่ไม่ใช่เหล่านั้นนะถ้าไม่ใช่เหล่านั้นก็เป็นไปได้นะคะเอามองว่าเขาอาจจะไม่อยากคือเขาอาจจะ ขาดคุณไม่ได้ต้องการคุณแต่อาจจะไม่ได้ต้องการที่จะมีสถานะก็ได้ไงก็ไม่จำเป็นต้องมีสถานะก็ได้ก็อยู่กันแบบ happy happy แบบนี้แสดงว่าการที่เขาเลือกคุณก็เป็นไปได้ไงว่าก็เลือกแหละเพราะว่าคุณถือว่าเป็นทางเลือกที่ดีแต่เราอาจจะไม่ต้องมีสถานะก็ได้อย่างนี้ก็ได้ค่ะนะคะ แต่ถ้าจบกันแล้วหรือ มันไม่พร้อมจะมารักกันหรือมารักกันไม่ได้ไม่พร้อมเลือกอะไรเงี้ยอันนั้นก็เป็นอีกกรณีหนึ่งนะคะว่าเขาก็ไม่ได้ ไม่สามารถมาเป็นอะไรกันได้อยู่แล้วเนาะ อ่ะแล้วอย่างนี้อ่ะชาวธาตุดินจะทำยังไงเนาะ ชาวธาตุดินเอางี้ก่อนแล้วเขาอยากจริงจังกับคุณไหมคะ เขาอยากจริงจังกับดินไหม เขาอยากที่จะคบชาวธาตุดินแบบจริงจังบ้างไหมมีไพ่พฤษภ กรกฎ เขาอยากจริงจังไหม เอาว่าที่คำพูดถูกแล้วคือเขาไม่อยากเสียคุณไปหรือขาดคุณไม่ได้ นะคะแล้วเอาว่ามันเป็นพลังงานในเชิง โหยหาคุณขาดคุณไม่ได้หรือต้องการคุณแบบหวงคุณแบบอยากกักไว้อะ ไม่น่าใช่ความจริงจังแต่ว่าต้องการที่จะมีคุณค่ะนะเขาอยากจริงจังกับดินไหม อยากคบจริงจังไหมเอาว่ามันจริงจังได้ในรูปแบบหนึ่งเช่นความสัมพันธ์ซ่อนเร้น นะคะอยากให้อยู่อย่างนี้แบบไม่ต้องเปิดเผยความสัมพันธ์แบบรักซ่อนเร้น หรือจริงจังกันแบบสมมุติถ้าคุณแอบรักแอบชอบกันเฮ้ยเราไม่ได้เปิดเผยความรู้สึกกันก็อยากให้เราดีต่อกันแบบนี้แหละอะไรเงี้ยนะคะแสดงว่าเป็นความจริงจังในรูปแบบที่มันเป็นไปได้ในแบบของมัน นะคะในแบบที่มันเป็นนะแบบซ่อนเร้นแบบแอบรักแอบชอบแบบ แบบคุยกันถูกคออะไรเงี้ยนะคะแบบจริงจังระดับหนึ่ง โอเค งั้นถามค่ะอย่างนี้ชาวธาตุดินควรทำอย่างไรเพื่อให้เขานั้น เลือกและจริงจังกับคุณชาวธาตุดินต้องทำยังไงให้เขาเลือกคุณและจริงจังกับคุณด้วยนะคือเลือกด้วยและจริงจังด้วยอะไรเงี้ยนะต้องทำยังไงมีไพ่ชาวกรกฎ ต้องทำยังไง ก็เหมือนกับ ใช้ความพยายามเนาะจากไพ่นะ การพูดคุยการเป็นที่ปรึกษาการทำอะไรร่วมกันใช้ความพยายามในการ take action นะคะ ขยันหว่านเสน่ห์ เพื่อไม่ให้เขาไปไหนจากคุณได้หรือว่าทำอะไรหลายๆอย่างนะคะในการที่จะยัง คืออย่าปล่อยความสัมพันธ์ไปอย่างนี้ละกันใช้ความพยายามในการทำอะไรหลายๆอย่างที่จะไม่ปล่อยกันไปใช้คำนี้นะคะ มาดูข้อความกัน แล้วเขามีอะไรอยากบอกคุณ รักสามเศร้าเราสามคนธาตุดินเขาอยากจะบอกคุณว่า เพื่อนกัน 100% มันเป็นได้แค่เพื่อนจริงๆไหมความสัมพันธ์นี้ ฉันรอเธออยู่นะกรณีห่างกันเนาะ ห่างกันด้วยระยะทางหรืออะไรก็แล้วแต่เขารอคุณอยู่แต่เขาก็ชอบอยู่นะถึงแม้จะเป็นแบบเพื่อนกันแต่ก็ชอบอยู่อ่ะ เขาบอกว่าคู่บุญคู่บารมีคือเขาว่ามีคู่บุญคู่บารมีของเขาอยู่หรือเขาบอกว่าแต่คุณน่ะชาวธาตุดินเธอมีคู่บุญคู่บารมีแล้ว นะคะไม่ก็เขาเนี่ยแหละรู้สึกว่าเราสองคนน่าจะเป็นคู่กันเนาะอะไรเงี้ยนะคะ เขาบอกว่าเจ้าชู้นะชาวธาตุดินไหวหรือเปล่าเขาบอกรักนะแต่ไม่แสดงออกนี่กรณีถ้าแบบว่า ไม่ได้เปิดเผยความสัมพันธ์ไม่ได้เปิดเผยความรู้สึกนะคะหรือว่าความสัมพันธ์นี้ต่อให้รักกันก็แสดงออกกันไม่ได้ก็ได้นะ เขาบอกว่าเขาไปจากคุณก่อนที่คุณจะทิ้งเขานะคะคือสาเหตุที่ถ้าเกิดคุณรู้ว่าเขาเป็นฝ่ายทิ้งคุณน่ะให้รู้เลยว่าเขาสัมผัสได้ว่าคุณจะไม่อยู่ตรงนี้เขาก็เลยชิ่งนะ เขาบอกเขาจะเป็นใครบางคนที่ดีกว่าเดิมนะคะถ้าเกิดว่ากลับมาหากันมีโอกาสกลับมาหากันเขาก็อยากจะดีกว่าเดิมนะคะ เขาบอกว่าเขาหวังว่าจะได้แชร์ข่าวดีกับคุณด้วยแหละ มีอะไรก็ยังอยากจะบอกอยู่นะเนี่ยเขาต้องการคุณจริงด้วยเนี่ย I want you ดูทรงมีอะไรก็ยังอยากส่งข่าวนะคะเขาบอกว่าเขาอยากบอกคุณเหลือเกินว่าเขารู้สึกยังไงนะคะใต้สำรับ เขากลัวการติดต่อคุณด้วยเนี่ยเพราะว่ามันไม่สามารถแสดงออกกันได้คุยกัน ลำบากอะไรสักอย่างนึงนะเนี่ย รักนะแต่ไม่แสดงออกกลัวการติดต่อนะคะ กลัว ไม่กล้าบอกรักไม่กล้าติดต่อเป็นความรักที่ไม่ให้คนอื่นรู้ไม่ได้อย่างนี้ก็ได้เนาะ เขาอยากจะบอกคุณเหลือเกินว่า เขารู้สึกยังไงไอ้ตรงนี้เป็นไปได้ว่าเขาบอกว่าเขาเจ้าชู้นะชาวธาตุดินจะไหวไหมเนี่ยจริงๆอ่ะเขาอาจจะอยากบอกคุณไปตรงๆก็ได้ว่าเขารู้สึกว่าอยากจะมีดินด้วยสมมตินะต่อให้เขารู้ว่าตัวเขาเองก็เจ้าชู้หรือเขามีคนอื่นอยู่นะคะแต่ก็ขอมีดินด้วยได้ไหมล่ะนะคะเขาก็บอกอยู่แล้วว่าเขา I want you อะเนาะ <laughs> นะก็ประมาณนี้อ่ะใครอยากจุดเทียนพระราหูนะคะ5 กันยา 2025 จะจุดแล้วนะคะติดต่อหลังบ้านหลังไมค์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะวันนี้ลาไปก่อนละบ๊ายบาย